Virtuals Protocol บนเครือข่าย Solana ที่ทำให้ผู้ใช้งานสามารถเป็นเจ้าของ AI Agent VIRTUAL เป็น Native Utility และ Governance Token ของระบบนิเวศ Virtuals Protocol ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของโปรโตคอล ใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ผู้ถือโทเค็นสามารถ staking VIRTUAL เพื่อใช้ในการกำกับดูแล และสร้างการมีส่วนร่วมในการควบคุมโปรโตคอล ซึ่งส่งผลต่อทิศทางในอนาคต Virtuals Protocol เป็นเครือข่ายแบบกระจายอำนาจที่ออกแบบมาเพื่อการสร้าง การฝึกอบรม และการใช้งาน Virtuals หรือ AI Agent ที่มีความซับซ้อน เพื่อสร้างบริการหรือผลิตภัณฑ์ เพื่อใช้ในเชิงพาณิชย์ ซึ่งแตกต่างจากโมเดล AI แบบดั้งเดิม โดย VIRTUAL ออกแบบมาให้โต้ตอบได้ เป็นอิสระ และที่สำคัญที่สุดคือสามารถเป็นเจ้าของได้ VIRTUAL เป็นโทเค็นดิจิทัลที่ยังมีความเสี่ยง ราคาผันผวนรวดเร็ว โปรดศึกษาก่อนลงทุน เรียนรู้เพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bitkub.com
คริปโทเคอเรนซีและโทเค็นดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้